สวัสดีค่ะ ส้มค่ะ
Hello, I'm Lucas.
เวลาที่เราลืมทำอะไรบางอย่างนะคะ เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษยังไงได้บ้างคะ มีใครพอจะทราบกันไหมคะประโยคนึงที่เรารู้กันดีนะคะก็คือ I forget ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเราลืมทำอะไรบางอย่าง ที่แบบว่าแบบลืมไปสนิทเลยอย่างนี้นะคะ เราจะใช้สำนวนอะไรได้บ้าง ก่อนอื่นนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองฟัง ลองรับชมบทสนทนานี้ก่อนนะคะ แล้วลองมองหาคำพูดที่แปลว่า ลืมไปสนิทเลยดูนะคะ Hey Lucas, have you done our project? We have to hand it in today.
Oh no, it slipped my mind. I'm so sorry.
What? How could you forget this? Today is the deadline.
I was supposed to call and ask about the project last night, but it slipped my mind.
We are going to get in trouble. สำหรับวันนี้นะคะ เราได้เรียนรู้สำนวนง่ายๆหนึ่งสำนวนนะคะ นั่นก็คือ
It slipped my mind. The idiom, it slipped my mind, means forget about something or forget to do something. So, if something slips your mind, this means you forgot it.
เดี๋ยวเราลองพูดประโยคนี้กันอีกสักครั้งนะคะ
It slipped my mind. It slipped my mind.
สำนวนนี้นะคะจะแปลว่า ลืมไปเสียสนิทเลย ซึ่งใช้เวลาที่เราควรจะจำเรื่องเรื่องหนึ่งได้ แต่ว่าเราดันลืมไปเลยนะคะ แบบลืมไปอย่างไม่น่าให้อภัยอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาฟังตัวอย่างเพิ่มเติมจากมิสเตอร์ลูคัสกันนะคะ
Sorry, I forgot about your birthday. It slipped my mind. I didn't call my mom and dad and wish them happy anniversary last night. It slipped my mind.
ค่ะเพื่อนๆสามารถนำสำนวนที่ได้เรียนในวันนี้ ไปใช้เวลาที่เราลืมทำอะไรบางอย่างไปซะสนิทใจเลยนะคะ แทนที่เราจะพูดแต่คำว่า forget นะคะ เราก็แบบเปลี่ยนมาใช้สำนวนกันบ้าง ก็จะทำให้แบบทักษะการใช้ภาษาอังกฤษของเราเนี่ยดูมีระดับขึ้นนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนำไปฝึกพูดกันดูนะคะ
If you want to improve your English, you should try our EOL system. Join us now at engtest.net.
เราเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ See you next time.
See you next time.